และนี่ก็คือศพแรกของเรา
จริงมึงกล่าวไว้กล่าวเงา
ไอ้จิ๋วมึงอยากเปิดศึกกับกูไหม
เขาคือมิสเตอร์โอ๊ก มิสเตอร์โอ๊กทาโร่แห่งเมืองทาโร่ของเรานั่นเอง
ไอ้รองเท้าไอ้รองเท้าไอ้รองเท้า
เนี่ยผมสอนร้อยหนึ่งนี้อ่ะ
เอ้เอ้
เราใช้วิธี
โอ้โหทำไมมันง่ายได้อย่างเงี้ยแค่สองนัดเท่านั้นเนอะ
พี่แม็ก พี่แม็กว้ามาหาผมกันดิ
มันเป็นไปได้ไงเนี่ยโอ้โห
โอ้จำไว้
เอ๋
พี่แม็กครับ
นี่คือหัวหน้าแก๊งโคบา
ไอพีสิบสามอ่ะพี่แม็กอ่ะ
โคบานะครับเขาชื่อป๊อกกี้เสียบไว้
ใช่ไหมครับ
พี่แม็กจะวาร์ปมาไหนก็ไม่ได้
โอ้โห นอนซะด้วย
พี่แม็กทำไมพี่แม็กไม่
ใจร้าย
เอ๋
พูดอ่ะ
ใจดำ
คนนี้คือไบซีดออตาครับ
มึงต้องเข้าใจพี่แม็กเขาไม่อยากพูด
เขามั่นใจในความสามารถนั่นไงเห็นไหม
ไม่ใช่พูดบ่อยเหมือนพวกเราไอ้สัตว์
โอเค
โอ้โหท้าในทันทีที่เห็นหน้า
เขามีการเมื่อยปากนะเว้ยเราพูดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
สงสัยเขาจะ สงสัยเขาจะอยากแพ้มากนะครับผม
แต่เขาเมื่อยปาก
เฮ้ยแล้วพี่แม็
นั่นไง
เขาเป็นรุ่นพี่
กไปไหนวะ
ดวลกันอยู่โถเอ้ยเอ้ยแม่งโดดตึกนี้อ่ะอ่ะ
นั่นไง นึกละ มันเงียบเงียบเงี้ยผิดปกติ
อ๋อบักบักบัก
เออ เงียบเกินแล้ว
ดวลกันอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เอ้ยเฮ้ยแม่งเล่นของมาวะเนี่ยไวซีดเนี่ย
จริงๆถ้าเกิดเราพูดอะไรพี่แม็กพี่แม็กนานๆนี่พี่แม็กต้องถาม
โถเอ้ย
พี่แม็ก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่แม็กเงียบ
พี่แม็กพี่แม็ก
เลือดสาดเลือดสาด
พี่แม็กค่ะ
แตกแล้วมั้งพี่แม็ก
แปลกแล้วแปลกแล้ว
พี่แม็กแตกยัง
เฮ้ยแตกอะไรดวลกันอยู่โธ่
เริ่มแปลก เอาละพี่แม็กไม่อยู่เว้ยพี่แม็กไม่อยู่
แป๊บนึง
แตกยังพี่แม็ก
อยู่ นี่แน่บายซีดเป็นไงล่ะโถก็ผลลัพธ์มันก็รู้อยู่
พี่แม็
เสร็จ
แล้วว่าใคร
ก
ยัง
จะชนะ
ช่วยกันเรียกช่วยกันเรียก
เอ้ยบายซีดเนี่ย
โอ้พี่แม็กแม่งไม่ตอบเว้ย
นะไม่เข็ดบายซีดไม่เข็ด
แต่ยังไม่หนัก
อะไร
ยังไม่
พี่แม็กออกพี่พี่แม็
วะ
ได้ยินป่ะเนี่ยพี่ดวลเกินอยู่
กออกห้องเขาไปยัง
พี่
พี่อัด
แต่ยังไม่
แม็ก
อัด
แตก
แตกยังเนี่ยอู้
แฟบอยู่โปรแกรมแฟบอยู่เนี่ย
พี่แม็กนี่นะจับไว้เลยนะ
เดี๋ยวไอซีด นี่นี่นี่เดี๋ยว
เคยมาช่วยพวกเรานะ
ลูกน้องลูกน้องบายไหนครับคน
น้ำยังไม่แตก
เฮ้ย
นี้ครับโอ้โห
ไปเล่นพีพีแล้วเนอะ
มีมีฝีมือ
เอาทำไมอ่ะ
มีดีคือ
มาเล่นกับเปิ้นก็ได้น้องเปิ้น
ไม่บายไหน
อ่า
ว่าง
เออแล้วเดี๋ยว
รอเช
ข้อเสียคือ
แล้วถ้าฐานสองเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเล่นจีทีเอไหมล่ะ
ฝีมือไม่ได้เรื่องครับผม
โอเค
นี่อ่ะ
แต่คุยแล้ว
ๆเปิ้นเล่นตัว
เห็นไหม โอ้โห
โอ้พี่
จะดวลกันกับใครผลลัพธ์มันก็ต้องออกมาว่าชนะ
พี่แม็กไม่มาสัก